ทุกท่านเคยมีปัญหาเรื่องบ้านกันไหมคะ แล้วไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครดี มาที่นี่เลยค่ะ คลินิกช่าง บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวหนูจะพาไปชมค่ะ
ไอ้นอนชิง ปูนพิเศษ ปูนที่แห้งเร็วไม่หดตัวไม่หดตัวไม่แห้งเร็วครับมันจะดีกว่าปูนมันจะดีกว่าปูนฉาบนิดนึง
ค่ะ
คือคือจริงๆนะปูนมันจะมีปูนที่มันเป็นปูนมันเป็น covering มันแล้วก็มีฉาบ
สวัสดีค่ะ หนูนุ้งนิ้ง กณัชชา ศิริฤกษ์รัตนา นักข่าวเยาวชนพลังดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือว่าวสทนั่นเองค่ะ ประชาชนนะคะที่มาที่นี่เนี่ยเขามาปรึกษาเรื่องอะไรเกี่ยวกับบ้าน แล้ววิศวกรจิตอาสาเนี่ย ให้คำปรึกษาและแนะนำอย่างไร เดี๋ยวนุ้งนิ้งจะพาไปชมกันค่ะ
ที่ทราบเกี่ยวกับคลินิกช่างก็คือจากการที่ค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็ที่ตัดสินใจเลือกที่มาที่นี่เพราะเนื่องจากว่าข้อมูลในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะมาก แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรามั่นใจกับตัวหน่วยงาน ก็เลยเลือกที่จะมาปรึกษากับทางคลินิกช่างนะคะ ส่วนวันนี้ข้อมูลที่เตรียมมาค่ะ ก็คือเรามีการถ่ายภาพของตัวปัญหาค่ะ ของที่บ้านมาค่ะ แล้วก็มีเตรียมในเรื่องของตัวเอ่อแปลนโครงสร้างคร่าวๆของบ้านมาค่ะ
การที่ทำงานด้านวิศวกรรมมาหลายสิบปี เอามาถ่ายทอด แล้วก็ช่วยประชาชน นะในเรื่องของการซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนการออกแบบเกี่ยวกับ หรือระบบการทำงานทุกอย่างในในวงการอุตสาหกรรมและกับบ้านเรือน ปัญหายอดฮิตที่ทุกๆเดือนที่ประชาชนจะมาปรึกษาของเราก็ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการ ทรุดรั่วร้าวของอาคารบ้านเรือนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นปัญหาในเรื่องของ การที่อาจจะเป็นผู้รับเหมาทิ้งงานหรืองานไม่ตรงตามแบบตามสเปคอะไรพวกนี้นะเป็นหลักครับ
คลินิกช่างเป็นหน่วยงานบริการประชาชนภายใต้การจัดตั้งของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากมาปรึกษากับคลินิกช่างเนี่ยมาได้เลยนะคะ คลินิกช่างเปิดตั้งแต่ วันทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นุ้งนิ้ง กณัชชา ศิริฤกษ์รัตนา นักข่าวเยาวชนพลนี้ต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้านุ้งนิ้งจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ